หากคุณโสดอยู่นะหรือเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆมา ไม่ทันเท่าไหร่ ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความดีใจเพราะ 24 ชั่วโมงนี้คุณจะมีคนใหม่เข้ามาซับน้ำตาให้คุณ ดูเหมือนคุณนะมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆใครใหม่ๆค่ะหากช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่ไม่ค่อยเป็นไปดังใจเท่าไหร่เจอการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งไม่เป็นไปดังใจผิดหวังกับความรักมาดูเหมือน 24 ชั่วโมงนี้จงพาตัวเองออกไปเถอะค่ะ มีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ๆมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณที่จะเข้ามาปลอบโยนและเข้ามาซับน้ำตาให้กับคุณใน 24 ชั่วโมงนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ขอให้พาตัวเองออกไปนะ พาตัวเองออกไปเจอสังคมพาตัวเองออกไปข้างนอกใน 24 ชั่วโมงนี้มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆมีคนมาเซ็ตมีคนมาเช็ดเถอะนะมีคนมาเช็ดน้ำตาให้กับคุณแน่นอนนะมีโอกาสได้เจอผู้คนใหม่ๆที่จะทำให้หัวใจของคุณ พองโตแล้วก็ใจฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากคุณนะสถานะไม่ชัดเจนนะหรือมีคู่อยู่แล้วช่วงเวลานี้ให้เรามัดระวังคำพูดของคุณให้ดีๆเพราะถ้าเกิดว่าสื่อสารดีความสัมพันธ์จะกลับมาดีและดีกว่าเดิมด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้อารมณ์ใจร้อนอาจจะทำให้ความสัมพันธ์อาจจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ 24 ชั่วโมงนี้ขอให้ ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารและความสัมพันธ์จะกลับมาดีกว่าเดิมเนาะใครรักคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ